กราบสวัสดีอีกครั้งครับโอ้ ตอนแรกอัดคลิปไปแล้วลืม ไม่รู้กดลืมอัดหรือลืมยังไงอัดคลิปไปกว่าครึ่งชั่วโมงฮะโอ้โหเศร้ามากเลยเปิดดูไฟล์หายโอ้โหแย่มากเลย เศร้าใจมากเลยอุตส่าห์ไปล่าบอสกับคุณเอ่อเซริซาวะเขาอุตส่าห์วิ่งพาผมลาก เศร้าใจฮะแต่ไม่เป็นไร วันนี้ขอสั้นๆเลยขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งที่ทำให้ผมได้ห้าร้อย Subscribe นะฮะขอบคุณอีกครั้งจริงๆฮะไม่รู้จะขอบคุณยังไงไม่มีอะไรจะแจกด้วยตอนแรกว่าคิดว่าจะทำห้าร้อย sub แล้วก็จะแบบซื้อสร้อยคูณสองแจกอะไรเงี้ยเออพรุ่งนี้อาจจะซื้อสร้อยคูณสองแจกนะ เอออย่ามาบังสิ อาจจะซื้อสร้อยคูณสองแจก แล้วก็ เออลุง ไม่ด่วนโอ้โหอาจจะซื้อสร้อยคูณสองแจกแล้วก็พรุ่งนี้ฮะ มีสร้างกิล ตอนสามโมงถ้าใครอยากจะมาเป็นสมาชิกของเรานะฮะสามโมงเจอกันที่ห้องผอ.โรงเรียนฟินิกซ์ แล้วก็ ถ้าใครอยากมาอยากเอ่อมาอยู่กิลผมกิลผมสร้างเพื่อช่วยเหลือผู้เล่นใหม่พาเวลแจกเงินแจกของอะไรก็ว่าไปแล้วแต่กรณีไม่จำเป็นต้องแจกเงินฮะ ทำนู่นทำนี่แค่ช่วยเหลือผู้เล่นใหม่แนะแนวแนะนำเขาไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปเวลตามนู่นตามนี้เออช่วยช่วยกันเราทำเพื่อช่วยเหลือเด็กใหม่แล้วก็ช่วยเหลือกันเองในกิลด์ด้วยนะฮะมีอะไรก็ปรึกษากันเนาะตามนั้น ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งฮะขอบคุณจริงๆฮะขอบคุณเอ่อพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเม้นผมทุกคลิปเลยเออทุกคลิปเลย ขอบคุณจริงๆฮะ ผมจำได้ทุกคนฮะ จริงๆขอบกับขอบคุณมากถ้าไม่ได้มีแบบพวก เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยไม่ได้มาถึงห้าร้อย Subscribe แน่นอนฮะอย่าลืมนะครับ พรุ่งนี้เจอกันบ่ายสามโมงตรงที่ห้องผอ.เดี๋ยวผมจะเก็บฟาร์มเงินอีกสักหน่อยตอนนี้มีเงินหกแสนละเดี๋ยวจะฟาร์มเงินอีกสักหน่อยแล้วก็จะไปสร้างกิลด์ตรงนั้นกัน แล้วเจอกันครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งที่ทำให้ผมมาถึงจุดจุดนี้ห้าร้อย sub แล้วเราต้องไปถึง หนึ่งพัน sub ให้ได้ครับเราต้องไปแตะเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์ให้ได้ หนึ่งพัน sub ให้ได้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายคลิปนี้จะสั้นนิดนึงครับพอดีตัดไปแล้วมันเกิดมีปัญหา เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ